และฉากนี้ครับพาท่านผู้ชมที่เคารพรัก พบกับ หลานชายสุดหล่อของพระเอกนพรัตน์ไม้หอมนะครับ พระเอกพรหมมินทร์ไม้หอม
นึกถึงคู่มัน คู่หมาย จะเข้า มาใน ชีวิต เราอยากจะได้ ใกล้ชิด ทุกวันพี่คิด ควรหา อยากร่วมเตียงเคียงคู่ เข้าสู่ ประตู วิ วา องค์ราชบุตรชัยเชษฐ์นามของข้าพเจ้า ทุกวันนี้เราเองนะมีความสุขดี เนื่องด้วยเสด็จพ่อชัยการนั้นให้ความรักให้ความเมตตาสิ่งเดียวที่เป็นห่วง ก็คือองค์ราชบุตรฟ้าน้อยซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของเรา องค์ราชบุตรฟ้าน้อยเนี่ยแปลกเอ้า
ชัยเชษฐ์
เสด็จพ่อ ถวายบังคมเสด็จพ่อแล้วก็เสด็จแม่พระเจ้าค่ะเชิญประทับก่อนพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถอะลูก
ขอบใจเจ้ามากไม่ต้องแล้วลูก เพราะว่าเสด็จพ่อมาหาเจ้า เจ้าอาจจะไม่รู้มาก่อนว่าเสด็จพ่อนั้น ได้หมายมั่นสตรีผู้หนึ่งเอาไว้เป็นถึงพระราชธิดานามว่าเชียงฉายเอาไว้เป็นคู่แต่งงานของเจ้า
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเรื่องพระคู่มั่นนะก้าหม่อมฉันเองพอที่จะทราบมาบ้างแล้วแต่ว่า ก้าหม่อมฉันเนี่ยสักครั้งหนึ่งก็อยากที่จะได้พบหน้ากับพระคู่มั่นให้เห็นกับสองตา ว่านางมีสิริโฉมงดงามเหมาะกับก้าหม่อมฉันหรือเปล่า
มันต้องเหมาะอย่างแน่นอนเพราะว่าเสด็จพ่อสรรหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเจ้าเพราะฉะนั้น ไปกับพ่อวันนี้ พ่อจะพาเจ้าเข้าสู่แผ่นดินภูพิงราชนิเวศ
พระเจ้าค่ะ
ไปลูก <laughs>
เชิญเถิดพระเจ้าเสด็จพ่อ
ไปเถอะลูก
จะได้มีเมียต่อไปเป็นเจ้าแทนพ่อมีพระมเหสีเทียบพระที่